เบญจมาศกุญชรสถานศึกษา มีปัญญามานะเรียนเพียรขยัน คุณธรรมนำความรู้รักผูกพัน ร่วมสร้างสรรค์การศึกษาก้าวหน้าไกล เบญจมาศกุญชรสถานศึกษา พัฒนาอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ สร้างอนาคตสดใสให้เด็กไทย ดังเทียนไทยส่องทางสร้างปัญญา พระชาติศาสกษัตริย์ใจยืนหยัดตามคำพ่อขอสัญญา จะพอเพียงเสียสละอย่างแรงกล้า เพื่อนำพาเยาวชนสู่สากล เบญจมาศกุญชรสถานศึกษา เน้นปัญญาคุณธรรมนำเยาวชน ศาสตร์ศิลป์อันเลิศล้ำนำกมล ให้ทุกคนมีอนาคตรุ่งเรือง
โรงเรียนเบญจมาศกุญชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ยินดีต้อนรับ คณะอนุกรรมการ ติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนเบญจมาศกุญชร ตั้งอยู่เลขที่ 150 หมู่ที่ 8 ตำบลสะทอง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 มีเนื้อที่ 7 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 148 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 9 คน นำโดย นายบุญสนกลางนอก เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการบริหารงานของนายไพฑูรย์ยุไทยสงฆ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาศกุญชร ประเด็นการติดตาม เกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา มี 4 ด้าน ด้านวิชาการ มีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาเป็นมาตรฐาน โรงเรียนได้มีการปรับปรุงหลักสูตร มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณลักษณะ ด้านการบริหารงานการอ่านคิดวิเคราะห์และการเขียน เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนของนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และมีการประเมินผลทุกเดือน โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต มีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีปฏิทินการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น สามารถให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดให้ตามโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีการนิเทศภายในและให้คำปรึกษาด้านการจัดการเรียนการสอนกับครู อย่างสม่ำเสมอ มีการขยายผลในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการในการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ โรงเรียนมีการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยยึดหลักค่านิยมคนไทย 12 ประการ สามารถเรียนรู้การอาชีพต่างๆได้อย่างเหมาะสมตามวัยของตน มีสมรรถภาพทางกายที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์ตามเกณฑ์ รักการออกกำลังกายมีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและเรียนรู้อย่างมีความสุข รู้จักปรับตัวควบคุมอันและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมวินัยคุณธรรมและจริยธรรม แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู พัฒนาตนเองตามสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน ผู้บริหารมีการจัดการองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการพัฒนาตนเอง เช่น การศึกษาดูงาน การอบรมสัมมนาในด้านความรู้ ทักษะและเจตคติ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการศึกษา มุ่งมั่นในกระบวนการจัดการศึกษา มีความจงรักภักดีเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่เสมอ สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัด ผู้บริหารครูและนักเรียน มีผลงานได้รับรางวัลต่างๆ
สถานศึกษา เน้นปัญญาคุณธรรมนำเยาวชน
ด้านงบประมาณ
ศาสตร์และศิลป์อันเลิศ
มีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาการศึกษาวิเคราะห์ความเหมาะสมขอเสนองบประมาณในแต่ละปี จัดสรรงบประมาณโดยยึดหลักความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ มีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษา มีระบบการควบคุมบำรุงรักษาและจำหน่ายพัสดุ มีการรายงานผลการตรวจสอบพัสดุต่อผู้บริหาร มีการจัดทำบัญชีทะเบียนพัสดุที่เป็นปัจจุบัน สถานศึกษามีการรับเงินการเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงินถูกต้องตามระเบียบ มีการจัดทำโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายกลยุทธ์ และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 และสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ และมีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการปรับปรุงอาคารและสถานที่ เช่น ปรับปรุงภูมิทัศน์ ทาสีตกแต่งอาคารอนุบาล ทาสีอาคารประถม ทั้งในและนอกห้องเรียน ให้โรงเรียนน่าอยู่น่าเรียนอยู่เสมอ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน บริหารงานโดยยึดหลักนิติธรรมคุณธรรม โปร่งใส สถานศึกษามีโครงการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา การจัดอาหารกลางวันให้ยึดคุณภาพทางโภชนาการ ตามหลักอาหาร 5 หมู่ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 สู่การปฏิบัติของสถานศึกษา นโยบายที่ 1 ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน เข้าทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุน ให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา และนักเรียนระดับมัธยมศึกษาเข้าทดสอบ ประเมินคุณการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทุกคน โดยความสมัครใจ คิดเป็น100%ของนักเรียนทั้งหมด นโยบายที่ 2 พัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานโครงการพัฒนาเกี่ยวข้องกับการอ่าน การเขียนและคิดเลขเป็น มีความรู้พื้นฐาน รู้ความถนัดด้านอาชีพ เล่นกีฬาเล่นดนตรีของนักเรียน ครูมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาสาเหตุ มีข้อมูลสารสนเทศนักเรียนด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็นในห้องเรียนระดับโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียนมีการนิเทศกำกับ ติดตามการดำเนินงาน พัฒนาด้านการอ่านการเขียน และคิดเลขเป็นของนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือชุมชนในท้องถิ่น ให้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง นโยบายที่ 3 การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม และการประเมิน ITA ออนไลน์ตามโครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนมีการทำบุญในวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกและความตระหนักรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิต ปลูกฝังตระหนักปฏิบัติตามหลัก4พอ พึ่งตนเอง พอดี พอเพียงและพอใจ โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของสถานศึกษาออนไลน์ ปีพ.ศ. 2021 ผ่านการประเมินอยู่ระดับ 2A นโยบายที่ 4 การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อม โดยการประเมินตนเองผ่านมาตรฐาน สถานประกอบการสถานศึกษาสะอาดปลอดภัย ป้องกันเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไทยสต็อปโควิด นโยบายที่ 5 นโยบายพาน้องกลับห้องเรียน โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การสร้างความเข้าใจนโยบาย การวิเคราะห์และหาสาเหตุและกำหนดแนวทางการติดตามค้นหานักเรียน โดยประสานผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องดำเนินการรายงานผล โดยใช้โมบายแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน และเว็บไซต์ แจ้งให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ นโยบายที่ 6 นโยบายสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center การป้องกัน โรงเรียนประชุมชี้แจงวางแผน การดำเนินการ ร่วมกับบุคลากร ภาคีเครือข่ายและหน่วยงานองค์กร ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจัดทำโครงสร้างบริหารงาน แต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยสถานศึกษา การปลูกฝัง ครูสร้างจิตสำนึกสร้างความรู้ความเข้าใจ พัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย และเสริมทักษะเกี่ยวกับความปลอดภัยให้แก่นักเรียน การปราบปราม จัดการแก้ไขปัญหาให้การช่วยเหลือ ฟื้นฟูจิตใจบุคคลผู้ประสบเหตุความไม่ปลอดภัย
มีปัญญามานะเรียนเพียรขยัน คุณธรรมนำความรู้รัก
โรงเรียนขอขอบคุณ คณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา ที่ให้การรับชมวีดีทัศน์ในครั้งนี้ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบคุณ
ดังเทียนไทยส่องทางสร้างปัญญา พระชาติศาสกษัตริย์